สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อๆกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทาง KTB เกษตรไทบ้านครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของการเลี้ยงตั๊กแตนครับ ลุงอุ้ยจะทดลอง นำไข่ตั๊กแตนมาฟักครับ เริ่มที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใส่ครับ อันที่สำคัญเลยก็คือ ทรายครับ อันนี้เป็นทรายผสมปูนครับ ร่อนละเอียดแล้วก็ ผสมน้ำให้มันชุ่มๆจักหน่อยครับ บ่ถึงกับเปียกนะครับแค่ชุ่มๆอันต่อมาก็คือขุยบักพร้าวครับ กับผสมน้ำคือกันครับเฮ็ดให้ชุ่มๆคือกัน บ่ให้เปียกครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ กล่องพลาสติกครับ อันนี้เป็นกล่องตลับข้าวเก่าของร้านครับเอาทรายมาใส่ครับยัดไส้กดทรายให้แน่นเลยครับ กับประมาณสักเส้นสองเส้นนะครับจากก้นของกล่องพลาสติกครับ หลังจากนั้นก็ เอา ขุยบักพร้าวครับมาวาง ห้องลงบางๆครับ พอให้ปกผิวทรายครับ บ่ บ่ต้องหลายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กดให้เรียบๆได้ครับ กดเรียบลง มันเป็นลักษณะนี้ครับเอาแค่เรียบๆหลังจากนั้นก็ เอาไข่ครับ ตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตนลุงอุ้ยสั่งซื้อมาครับเพิ่งมาฮอดครับ สองขีดครับ เอาไข่ตั๊กแตน มาเลี้ยงครับบัดนี้ มาเลี้ยงใส่ ว่างบน ผิว ขุยบักพร้าวครับ อ๋อบ่ใครถนัดปานใดครับ มือหนึ่งทายมือหนึ่งเลี้ยงลุงอุ้ยจะเลี้ยงแล้วก็ทายให้เบิ่งดีกว่าครับ ค่อยที่ถนัด อันนี้ครับเลี้ยงลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็เลี้ยงให้เต็มแล้วครับอ่าเป็นลักษณะนี้อย่าให้ทับกันนะครับ เพื่อนว่าครับเพื่อนบอกไว้ เจ้าของฟาร์มเพื่อนบอกไว้โอ้เหลือหลายอยู่ครับได้ เลี้ยงในกองหนึ่งก็ยังเหลือหลายอยู่ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็ เอาขุยบักพร้าว มาโปกหนามันครับ โปกหนาไข่ไว้ อันนี้ก็ ให้สูงจักหน่อยครับประมาณสักเส้น เส้นเคิงถึงสองเส้นก็ได้ครับ ไม่ต้องกดแน่นนะครับอันนี้แตะเบาๆแตะพอให้หนาเรียบ แล้วก็เข้าค่อยเอาไปไว้ในกล่องโฟมนะครับ ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลุงอุ้ยเอาไว้ในมุ้งครับ มุ้งอนุบาล อ่า เลี้ยงเรียบร้อยแล้วได้สี่ตลับครับ ก็เอาไว้ในกล่องโฟมนี่สองตลับ แล้วก็อีกสองตลับเอาไว้ข้างนอก ทดลองเบิ่งครับว่าอันใดจะออกเป็นโตดีกว่ากันครับ หลังจากนั้นก็ฉีดพรมน้ำด้วยป๊อกกี้ครับ ให้มันชุ่มๆ เพิ่นว่าเช้าแลงครับ ฉีดทุกมื้อ จนกว่าจะฟักเป็นโตครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งต่อไปครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้องฝากกดติดตามช่องให้นำแน่ ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นแรงใจลุงอุ้ยนำครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ